หรือว่า
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่สกลนครนะครับก็ตั้งใจที่จะลงมาขอบคุณทั้งประชาชนแล้วก็สมาชิกพรรคนะครับที่ยังให้การสนับสนุนกับพรรคก้าวไกลมาโดยตลอดแล้วก็ได้อัปเดตกันทั้งเรื่องเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองด้วยแล้วก็ เล่าให้ฟังเท้าความถึงอดีตที่เคย ได้รับความรู้จากพี่น้องสกลนครมาตลอดตั้งแต่ผมยังเป็นอดีตอนาคตใหม่ครับก็ได้กลับมาทักทายกันแล้วก็ให้กำลังใจกันในช่วง ที่อาจจะ มีความไม่แน่นอนทางการเมืองอยู่ในช่วงนี้นะครับ
เรื่องท้องถิ่นนี้เหมือนก้าวไกลก็ลุกหนักขึ้นวันนี้คุณ โอ๊คแพทองธารคุณโอ๊คพานทองแท้ก็ลงพื้นที่ปทุมเหมือนกันแล้วก็ มีพรรคเพื่อไทยหลายคนที่เหมือนกระจายตัวไปลงพื้นที่ปทุมธานีนนทบุรีอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีในลักษณะที่ว่า จะได้ สามารถมีการแข่งขันให้มันมากขึ้นครับที่เกี่ยวกับเราที่ <laughs> ก็สามารถที่จะทำให้ ประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ยิ่งมีการแข่งขันกันเยอะๆเนี่ยผมก็คิดว่าทำให้มันมีสีสันมีความน่าตื่นเต้นทำให้คนออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงได้เยอะๆนะครับเพราะว่ายิ่งใช้สิทธิ์ใช้เสียงเยอะๆเนี่ยมันก็จะเป็นการเลือกตั้งที่มีความชอบธรรมแล้วก็ประชาชนจะได้มีส่วนร่วมเยอะๆแต่ถ้าเกิดเหงาหงอยนะครับแต่ละพรรคไม่มีใครลงมากเนี่ยพอคนไม่ค่อยออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆก็จะทั้งเสียภาษีในการ เลือกตั้งตอนนั้นแล้วก็ทำให้อาจจะไม่ตอบเจตจำนงจริงๆของประชาชนโดยทั่วไปก็ได้ครับ
ถ้าดูตั้งแต่อภิปรายงบเนี่ยพรรคเพื่อไทยเหมือนปรับเกมเข้ามาเยอะมากมีการอภิปรายมีการเตรียมสไลด์จนถึงการ ทำพื้นที่อะไรเงี้ยครับกังวลไหมครับ
ครับไม่กังวลเลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีจะประชาชนจะได้เห็นข้อมูลให้ครบทั้ง360องศาว่าในมุมมองมันจะเป็นยังไงแต่ผมว่าข้อมูลมันไม่ได้เป็นแค่ข้อมูลอย่างเดียวในลักษณะที่ว่ามันอยู่ที่วิธีคิดในเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณนะครับว่าเราควรที่จะรอบคอบในช่วงเวลาที่เสี่ยงมีวิธีในการบริหารความเสี่ยงแล้วทำยังไงให้ภาษีของประชาชนนั้นได้ผลมากที่สุดและก็ประหยัดภาษีให้ได้มากที่สุดแต่ในอีกมุมหนึ่งก็อาจจะคิดว่าเราทำแบบวิธีแบบบนลงล่างนะครับแบบเดิมแล้วก็ คิดว่าจะได้รับผลที่ดีกว่ามันก็ให้ประชาชนได้สามารถตัดสินได้ว่าแนวทางไหนอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้โชว์ให้เห็นว่ามันมีทางเลือกอยู่ในประเทศนี้ว่าเฮ้ยเงินก้อนเดียวกันบริหารแบบนี้กับบริหารแบบนี้เนี่ยอันไหนเขาคิดว่ามันเหมาะสมมากกว่าในการที่จะดูแลทั้งเรื่องเกี่ยวกับปัญหาระยะสั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็หาสมดุลระหว่างความเป็นดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชนรวมถึงพี่น้องภาคอีสานอย่างสกลนครแล้วก็อุดรที่ผมได้เห็นมาใน 2-3 วันนี้ด้วยครับ
เหมือนมีกระแสข่าวว่าพรรคก้าวไกลเองก็เหมือนโดนเล่นเกมการเมืองจากบ้านใหญ่เหมือนกันมีการชิงลาออกก่อนนะให้อาจจะตั้งบาง คนสมัครไม่ทันในบางพื้นที่เลย
ผมก็คิดว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่น่ากังวลเพราะคิดว่าประชาชนก็ตื่นรู้แล้วเขาก็พอที่จะเห็นภาพว่า ในแต่ละเรื่องที่ผู้สมัครแต่ละคนทำอาจจะเป็นสิทธิ์ของเขาแต่ว่าทำไปเพื่ออะไรผมก็คิดว่าเขาน่าจะดูว่าใครจริงใจกับประชาชนเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็ไม่ได้กังวลแล้วก็ ทุกสิ่งจะ <laughs> ว่าไงลูกมาแถลงข่าวกับลุงไหมล่ะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังเป็นไปตามแผนงานของเราเหมือนเดิมนะครับก็ไม่ได้ผลกระทบพอเรามันมีแผนที่ชัดเจนแล้วเนี่ยพอมันมีอะไรที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจแต่อย่างใดอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้ต้องการจำนวนเราต้องการคุณภาพแล้วก็ต้องเน้นในที่เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่คุณภาพของเราวิธีคิดในเงื่อนไขคืออันที่หนึ่งก็คือต้องมีโอกาสที่จะชนะสูงแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงได้จริงครับไม่ได้ต้องการที่จะชนะ 20-30 จังหวัดแต่ว่าเปลี่ยนแปลงไม่ได้แล้วก็ทำให้เสียชื่อพรรคในการเลือกตั้งครั้งต่อไปผมคิดว่าอันนั้นผมว่าต้องให้เห็นว่าพอเข้าได้แล้วทำได้จริงอันนั้นต้องเป็นสิ่งที่ดีกว่า โอเคครับ เชิญครับต่อครับ
นอกจากเลือกตั้งท้องถิ่นที่เข้มข้นแล้วค่ะตอนนี้ในการเลือกตั้งระดับประเทศแล้วก็มองไปถึงเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีเสียงกระซิบกระซาบที่คุณหญิงสุดารัตน์ออกมาพูดเมื่อวานนี้ค่ะว่า
อ๋อ ครับ
การเลือกตั้งหรือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะทำให้เป็นการเลือกตั้งแบบระบบเขตทั้งหมด500เขตโดยตัดบัญชีรายชื่อออกไปหมด
ครับผมว่าก่อนจะตอบเชิงอัดก็คือเมื่อวานอยู่ที่อุดรนะครับแล้วก็ไม่อาจจะไม่มีโอกาสได้ฟังที่คุณหญิงให้สัมภาษณ์ผมเข้าใจว่ารายการคุณออฟชานนท์ใช่ไหมครับที่พูดถึงผมยังไม่ได้ฟังรายละเอียดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นการตอบสัมภาษณ์ก็คือตอบแบบยังไม่ได้ดูบริบททั้งหมดแต่ผมคิดว่าหลักการก็คือการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยประโยชน์คนที่จะตกอยู่ที่ประชาชนประโยชน์ไม่ควรจะตกอยู่ที่นักการเมืองอันนี้คือหลักที่มันสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ต้องเน้นว่าการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันเป็นการ คืนอำนาจให้กับประชาชนในระยะยาวแล้วก็ให้ประชาชนมีสิทธิ์มีเสียงมากที่สุดไม่ใช่เป็นการแก้เพื่อให้พรรคใดพรรคหนึ่งได้ประโยชน์กับการแก้รัฐธรรมนูญครั้งนั้นอันนี้ผมว่าน่าจะเป็นหลักสำคัญแต่ถามว่ามันมีความน่าจะเป็นนะครับหรือว่ามันมี probability ที่อาจจะพยายามแก้รัฐธรรมนูญทั้งฉบับแต่ว่ามันอาจจะแก้ได้อยู่แค่ไม่กี่มาตราแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นการคืนอำนาจตามหลักการจริงๆเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นนี่ก็ยังเป็นความน่าจะเป็นอยู่แต่ผมคิดว่าสิ่งที่อยากจะเน้นในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับชัดๆเลยก็คือว่าการแก้รัฐธรรมนูญประโยชน์ต้องตกกับประชาชนไม่ได้ตกอยู่กับพรรคการเมืองนะครับก็คงตอบได้ประมาณแค่นี้ครับ
เหมือนเขาบอกว่าในสายข่าวพรรคเพื่อไทยเองครับด้านในมีความพยายามเรื่องนี้เพื่อจะตั้งเป้าคือสกัดพรรคก้าวไกลเลยแบบฟื้นระบบบ้านใหญ่เปลี่ยนเป็นระบบเขต500 คนเลยอะไรเงี้ย
ครับอันนี้ผมก็ยัง
มันเป็นไปได้ไหมที่จริง
สิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาจริงๆอันนี้สิ่งที่ บอกว่าเป็นสายข่าวหรืออะไรนี่ผมก็คงไม่สามารถที่จะทราบได้แต่สิ่งที่เคยเกิดขึ้นจริงในช่วงที่เป็นรัฐสภาชุดที่แล้วก็มันมีการแก้จาก350เป็น400จาก150เหลือ100วิธีการคำนวณอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้กล่าวหาว่าทำให้พรรคใดพรรคหนึ่งได้ประโยชน์นะเพราะยังไงผมก็ยังชนะเลือกตั้งอยู่ดีถึงแม้ว่าจะแก้แต่ทำให้350เป็น400และให้400มากขึ้นเป็น400เท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นไปได้ในสภาแต่ก็ยังยึดหลักสำคัญในการตอบครั้งนี้นะครับเนื้อหาสำคัญในการตอบครั้งนี้ก็คือว่า การแก้รัฐธรรมนูญมีความจำเป็นนะครับ2560คือระเบิดเวลาถ้าจะแก้ต่อไปต้องเอาประชาชนเป็นตัวหลักและให้ประชาชนได้ประโยชน์อย่าให้พรรคใดพรรคหนึ่งได้ประโยชน์มากกว่ากันทำให้การเลือกตั้งทำให้กฎหมายสูงสุดของประเทศเนี่ยทำให้การเลือกตั้งหรือการบริหารการเข้าสู่อำนาจเนี่ยมันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมแล้วก็โอนเอียงไปทางใดทางหนึ่งผมว่ามันก็จะเป็นระเบิดเวลาลูกต่อไปแต่ที่จะแก้ระเบิดเวลาเก่าก็จะทำให้มันมีความขัดแย้งใหม่แต่ก็ไม่ได้กังวลใจอะไรสำหรับพรรคก้าวไกลก็ยังยืนยันว่าเอาประชาชนแล้วก็เอาประเทศมาก่อน ความสามารถในการแข่งขันของพรรคแล้วเราเชื่อในตัวของเราว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะรูปแบบเกมเป็นยังไงเราก็ชนะในเกมที่เขาดีไซน์มาให้เราแพ้ตลอดครับ
เมื่อวานนี้บ้านของสสกฤษณาครับ
ครับ
มีไฟไหม้ได้ตอนนี้ได้ติดต่อหรือว่าประสานงานไป
ครับ อ๋อก็เมื่อวานพอเห็นข่าวก็ได้โทรศัพท์หา ทางคุณแก้วตาเรียบร้อยครับก็เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นอุบัติเหตุนะครับมี ไฟลัดวงจรในที่ที่ไม่ใช้แล้วก็ข้างบนเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูนปูนก็ไม่เป็นไรแล้วก็ได้ รักษาชีวิตก็คือได้ช่วยชีวิตมีคนออกมาครบนะครับเข้าใจว่าเป็นน้องสาวเขาแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงเขาก็ออกมาครบทุกตัว ก็ได้ส่งกำลังใจให้แต่ว่าก็ รู้สึกว่าดีที่ยังไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่ได้กระทบบ้านเรือนข้างๆก็ต้องส่งกำลังใจไปให้คุณแก้วตาจากพวกเราที่พรรคก้าวไกลทุกคนนะครับ
มีคนพูดถึงเรื่องนี้กันตั้งแต่พอมีไฟไหม้ก็บอกว่ามีเหตุการณ์ไฟไหม้ในปีนี้เกิดขึ้นหลายครั้งอะไรเงี้ย
ครับ
มันอยากเน้นย้ำเรื่องของ การป้องกันและเฝ้าระวัง
ครับก็อยากจะเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนช่วยกันเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องเกี่ยวกับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นหน้าฝนแล้วก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจรเรื่องเกี่ยวกับไฟช็อตอะไรพวกนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้บางทีเราไม่ได้เปิดใช้นานๆพอเข้าไปเปิดแล้วก็ทิ้งค้างไว้นานๆปุ๊บมันก็อาจจะลัดวงจรได้ก็อยากจะให้ช่วยกันตรวจสอบผมไม่แน่ใจว่าในงบประมาณที่ผ่านมามีเรื่องเกี่ยวกับการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนไหมยังไงเดี๋ยวผมจะดูว่าถ้ามันมี pattern เยอะนะครับแล้วก็จะใช้กรรมาธิการเรื่องเกี่ยวกับป้องกันภัย ต่างๆเนี่ยในสภากลไกในสภาช่วยตรวจดูให้อีกทีนึงครับ
พี่ทิมคะอย่างเมื่อวานเองนายกก็ไปลงพื้นที่พัทยาและต้องการจะผลักดันพัทยาค่ะเป็นแหล่ง พื้นที่ในการจัดคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกเรามองว่าบ้านเรามันพร้อมถึงขนาดนั้นหรือยังคะ
ผมคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำได้แล้วก็ควรที่จะทำให้พร้อมแต่ในขณะเดียวกันคือการดูแลคนพัทยาดูแลคนระยองต่ออย่างที่ผมได้อภิปรายให้ฟังในสภาในเรื่อง จุด destination ในการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยมันอันดับ1อันดับ2อันดับ3มาโดยตลอดอันนี้มันเป็นสิ่งที่ยังต้องทำต่อไหมไม่ต้องทำแต่มันเน้นได้แค่ข้างซ้ายอย่างเดียวแต่ข้างขวาไม่เน้นหรือไม่ข้างขวามันก็คือความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวการดูแลผลเรื่องเกี่ยวกับมาเฟียรีดไถนักท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับ การเดินทางคมนาคมของนักท่องเที่ยวดูแลเรื่องเกี่ยวกับขยะและความพร้อมของน้ำใช่ไหมครับที่ดูแลได้ทั้งท่องเที่ยวและดูแลคนในพื้นที่เพราะฉะนั้นก็อยากจะชวนนายกครับเวลาพูดเรื่องเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวเนี่ยมันต้องดูทั้งฝั่ง demand แล้วก็ดูทั้งฝั่ง supply ถ้าไปดูที่ฝั่ง demand อย่างเดียวนักท่องเที่ยวมาเยอะทำให้ค่าครองชีพคนในพื้นที่สูงขึ้นขยะล้นเกาะเต็มไปหมดน้ำจืดมีไม่เพียงพอใช้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดความยั่งยืนและยิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยเครื่องจักรเศรษฐกิจสุดท้ายคือการท่องเที่ยวถ้าเกิดมันเกิดสะดุดขึ้นมามีเรื่องเกี่ยวกับอย่างที่ระยองก็มีเรื่องไฟไหม้โรงงาน Wind Process หรือมี น้ำมันรั่วเยอะๆมากขึ้นตอนนี้ก็จะว่าที่สิงคโปร์ก็มีรั่วก็ต้องรีบจัดการกันเยอะเนี่ยพออุตสาหกรรมมันไปผสมกับการท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วคุณไม่ดูแลเนี่ยมันก็อาจจะทำลายการท่องเที่ยวที่คุณพยายามจะโปรโมทตั้งแต่แรกนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าการท่องเที่ยวมีศักยภาพไหมมีแต่ในขณะเดียวกันสาธารณูปโภคของการท่องเที่ยวก็ต้องได้รับการดูแลครับ
พิธาครับถามเรื่องสวนิดนึง หลังการเลือกระดับประเทศเนี่ยมันก็มีกระแสข่าวมาว่าพูดคุยกันในกลุ่มผู้สมัครเองนะฮะที่ผ่านเข้ารอบระดับประเทศว่ามีพรรคการเมืองใหญ่ที่ซุ่มเก็บตัวผู้สมัครไว้ตามโรงแรมในหัวเมืองใหญ่ต่างๆเรามีข้อมูลตรงนี้อะไร
ในเรื่องการ เลือกสวครั้งนี้จริงๆแล้วพรรคการเมืองก็มีส่วนร่วมมากไม่ได้นะครับตามกฎหมายแต่ว่าทางของเราก็ใช้กรรมาธิการนะครับที่เป็นส่วนร่วมของรัฐสภาในการดูแลโดยที่มีคุณ ไอติมคุณพริตนะครับก็ได้ลงพื้นที่ดูการเลือกตั้งสวทั้งตั้งแต่น่าจะอำเภอมาจนถึงจังหวัดใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวก็คงจะในระดับประเทศก็คงจะใช้กลไกนั้นในการตรวจสอบดูแลต่อไปว่าที่เป็นข่าวลือนั้นเป็นจริงหรือไม่แต่ว่าในหลักการแล้วผมก็คิดว่าเราน่าจะได้สภาสูงที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งโดยตรงของประชาชนแต่ว่ายึดโยงแล้วก็ทำหน้าที่ได้คุ้มภาษีกับสิ่งที่ ต้องประชาชนต้องเสียภาษีแล้วก็คาดหวังไว้นะครับก็หวังว่าจะได้ วุฒิสภาที่ ตรงต่อโจทย์ของประเทศณปัจจุบันครับ
ที่ผ่านมาการเลือกสวตั้งแต่ระดับอำเภอเป็นจังหวัดจนถึงประเทศเนี่ยมันจะมี keyword คำว่าสวสีส้มมาโดยตลอดมองเรื่องนี้ยังไงคือ
ผมก็คิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องเติมนามสกุลให้ใครโดยการไปป้ายสีหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็คิดว่าแต่ละคนก็มี วุฒิภาวะแล้วก็มีจุดยืนของตนเองถ้าในความหมายของเขาผมอนุมานว่าก็คงจะเป็นไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้สื่อข่าวเป็นนักวิชาการสายประชาธิปไตยที่ยืนตัวตรงมีกระดูกสันหลังมาโดยตลอดนะครับก็คงไม่ได้หมายความว่าเขา มีนามสกุลเป็นสีส้มหรืออะไรแต่ว่าเขาก็คงจะทำงานเพื่อประเทศชาติก็คงเป็นสวที่ตั้งใจทำงานเพื่อประเทศชาติไม่ได้มีนามสกุลหรือไม่ได้มีการป้ายสีอะไรอย่างที่เป็นข่าวหรอกครับ
คุณพิธาครับเรื่องสวสีส้มเนี่ยมันมีการพาดพิงถึงขณะที่อาจารย์พรเพชรประธานวุฒิเนี่ยเคยกล่าวว่าการเลือกวุฒิสภาชุดใหม่เนี่ยจะได้สวที่มีสีส้มเข้ามาในสภาสูงมากกว่า มันกลายเป็นว่าตรงเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเรียกไงมันเป็นวาทกรรมหรือว่ามันเป็นคำพูดที่
อันนี้ขอทวนคำถามนิดนึงท่านพูดเมื่อไหร่นะครับผมก็ตามดูอยู่ว่าอย่างอาเช่นตอนที่มีถ่ายรูปมีอะไร
ที่ถ่ายรูปครับ
ท่านได้พูดใช่ไหมอ๋อครับ ก็คงต้องให้บริบทเหมือนกันก็ว่าไม่ได้เห็นตอนท่านสัมภาษณ์ตอนนี้แต่ได้เห็นสัมภาษณ์ตอนที่ถ่ายรูปร่วมกันนะครับ ก็คิดว่ายังคงคำตอบเดิมอย่างที่ตอบผู้สื่อข่าวว่าก็คงไม่ได้เป็นการป้ายสีอะไรแต่ละอันมันก็มีความแตกต่างหลากหลายแล้วก็คิดว่าเป็นสวที่ทำเพื่อประเทศทั้งนั้นแหละครับ ครับผม
วันนี้ใส่เสื้อช้างนี่ตั้งใจจะโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ที่ไหนครับ
ไม่ได้ตั้งใจครับมีคนให้มาแล้วก็ แม่บ้านจัดชุดมา <laughs> แต่เมื่อวานตั้งใจ เมื่อวานเป็นเสื้อยี่ห้อของคนอุดรแต่ว่าก็ยังไม่ได้พูดถึงก็เป็นความคิดสร้างสรรค์ของคนอุดรครับ
โอเคครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ก็แฝง